ทุกท่านเคยได้ยินคำว่ายุวชนทหารหรือไม่ นี่ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเรียก หากแต่คือเรื่องจริงที่สะเทือนใจ ภาพของเด็กน้อยซึ่งควรจะได้นั่งอยู่เคียงข้างพ่อแม่ ได้เปิดหนังสือเรียน เขียนการบ้านเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป แต่กลับต้องจับปืน แบกความหวังของแผ่นดินไว้บนบ่าเล็กๆ เพื่อป้องกันชาติบ้านเมืองด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยว ที่นี่คือสุสานวีรชนที่โศกเศร้าที่สุดของจีน ที่นี่มีรูปปั้นเด็กจำนวน หนึ่งพัน รูปปั้น ตอนที่พวกเขาเสียสละเด็กชายที่อายุน้อยที่สุดคือ เก้า ขวบ คนที่โตที่สุดก็แค่ สิบห้า ปี ที่นี่คือสถานที่สู้รบซงซานในมณฑลยูนนาน ประเทศซึ่งต้องพบกับช่วงเวลาวิกฤตแค่ไหนกัน ถึงกับต้องส่งเด็กๆเข้าสู่สนามรบ ปี หนึ่งเก้าสี่สอง กองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดซงซาน ถนนเตียนเหมียนของจีนถูกตัดขาด ขอให้เข้าใจว่านี่คือเส้นทางความช่วยเหลือเส้นสุดท้ายของจีนในตอนนั้น เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เพื่อช่วงชิงเส้นทางนี้กลับคืนมา จีนส่งทหารหน่วยรบพิเศษจำนวน สองหมื่น นาย โจมตีกองทัพญี่ปุ่นกลับ ขณะนั้นกองทัพญี่ปุ่นได้สร้างฐานป้อมปราการกว่า สี่สิบ แห่งบนซงซาน พวกญี่ปุ่นได้กล่าวไว้ว่าหากต้องการยึดซงซาน กองทัพญี่ปุ่นต้องเตรียมเสียสละทหาร หนึ่งแสน คน ทหารหน่วยรบพิเศษของจีนโจมตีแบบพลีชีพซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาใช้ร่างกายเนื้อหนังของตนเอง ขวางกระสุนของกองทัพญี่ปุ่นไว้ อีกคนล้ม คนใหม่ก็พุ่งไปต่อ ก่อนยุทธการซงซานจะเกิดขึ้น ประเทศจีนได้ทำสงครามต่อเนื่องกันมานาน ทำให้ขาดกำลังคน ไม่มีทางเลือกนอกจากลดอายุทหารลงเรื่อยๆ เด็กเหล่านี้บางคนเป็นลูกหลานของวีรชน บางคนเป็นเด็กกำพร้า มาจากยูนนาน กุ้ยโจว เสฉวน กวางสี เป็นต้น พวกเขารู้ว่าขึ้นแนวหน้าคือความตาย แต่เด็กเหล่านี้ไม่ถอยหนี พวกเขาตัดสินใจแน่วแน่ที่จะพลีชีพเพื่อชาติ ปกป้องบ้าน ปกป้องแผ่นดิน เบื้องหลังใบหน้าไร้เดียงสาของแต่ละคน คือความแค้นที่มีต่อกองทัพญี่ปุ่นแทนบ้านเมืองและครอบครัว หากไม่มีสงครามนี้ พวกเขาก็เป็นแค่นักเรียนประถมที่กำลังเรียนหนังสือ เป็นเด็กที่ยังคอยอ้อนพ่อแม่ในบ้านอันอบอุ่น ทุกตารางนิ้วของแผ่นดินคือการเสียสละ บรรพบุรุษของเราขณะที่ยังเป็นเด็กได้เสียสละเพื่อความรุ่งเรืองของลูกหลาน ยอมเสียสละชีวิตอันยิ่งใหญ่ หลังสู้รบ เก้าสิบห้า วัน เราสามารถยึดซงซานคืนมาได้สำเร็จ แต่เราต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพง เราสูญเสียและบาดเจ็บกว่า เจ็ดพัน คน ในจำนวนนั้นมีทหารเด็กกว่า หนึ่งพัน คน วีรชนเหล่านี้ล้วนเป็นบุตรชายที่ดีของแผ่นดินจีน ในเวลานั้นนักข่าวต่างชาติคนหนึ่งมาสัมภาษณ์ที่ค่าย เขาถามทหารเด็กคนหนึ่งว่าหลังจบสงคราม เธออยากจะทำอะไร เด็กคนนั้นลูบหัวตัวเอง ยิ้มแล้วพูดว่า ตอนนั้นผมคงตายไปแล้วละมั้งครับ เฉินโหยวหลี่ก็เป็นทหารคนหนึ่งที่ในขณะนั้นเข้าร่วมกองกำลัง เขาอายุเพียง สิบเอ็ด ปี เคยถูกทหารอเมริกาคนหนึ่งถ่ายภาพเอาไว้ ในภาพชูนิ้วโป้งมองกล้องด้วยแววตาสดใสเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เจ็ดสิบ ปีต่อมาเมื่อเห็นภาพนี้อีกครั้ง เฉินโหยวหลี่ในวัย แปดสิบสาม น้ำตาไหล เขาพูดว่านั่นคือตัวผมเอง เมื่อคิดว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่ากระดูกของสหายรบอยู่ที่ใด จากวันนั้นถึงวันนี้ผมพูดได้เลยว่าการมีชีวิตอยู่มันดีจริงๆ การมีชีวิตอยู่คือชีวิตสวรรค์ที่ประทานมา ผืนแผ่นดินนี้ร้อนระอุด้วยเลือดและวิญญาณ ขอให้แสงสว่างยามรุ่งอรุณส่องแสงลงบนพื้นแผ่นดินนี้เสมอ อย่าลืมวีรชนรุ่นก่อน ผืนแผ่นดินนี้ชุ่มด้วยโลหิต